สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่ดอยมะม่วงสามหมื่นนะครับบวกไปกับน้ำตกปิตุโกด้วยนะ ซึ่งระยะทางในการนั่งรถมานี่ก็ค่อนข้างไกลมากพอแล้วนะครับ มามาเดินทางกันเลยนะฮะก็รับบัตรลงทะเบียนนะครับ เก็บไว้ให้ดีนะ อย่าให้หายนะครับผมเราจะต้องใช้บัตรนี้ยื่นเอกสารด้านในด้วยนะครับ เส้นทางค่อนข้างจะแฉะเปียกจากฝนเต็มไปด้วยโคลนนะครับ แนะนำรองเท้าที่ผูกติดกับเท้าอย่างแน่นหนานะครับไม่งั้นรองเท้าจะจมโคลนหายไปแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าบูทหรือสตั๊ดดอยก็ผูกมาให้แน่นนะครับผมช่วงเส้นทางช่วงกลางทางเนี่ยก็จะเป็นวิวภูเขาเดินเลาะสวนเลาะนาของชาวบ้านก็ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ ร้านค้าเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม ร้านนะครับ ร้านเมื่อกี้จะเป็นร้านที่สองนะครับ ก่อนที่จะยื่นเอกสารที่จะขึ้นไปยังจุดกางเต็นท์ของเรานะครับผมร้านนี้เป็นร้านสุดท้ายนะครับ แนะนำว่าถ้าหิวน้ำอัดลมหรือน้ำเปล่าให้รีบอัดใส่กระเป๋าไปเลยนะ ตอนนี้เดินมาถึงแคมป์นะครับ ไม่มีอะไรขายแน่นอน จะเป็นอาหารและก็เครื่องดื่มที่เราเตรียมกันมาเองนะครับ ระหว่างนี้เรารอลูกหาบนะครับ นี่ลูกหาบเรามาถึงแล้วนะฮะก็จัดการกางเต็นท์อะไรให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะพากันเดินไปน้ำตกปิทุโกนะครับ ซึ่งทางเราเป็นทีมครัวนะ เราก็อยู่ที่แคมป์ทำกับข้าวกันนะครับผม ก็ทำทั้ง สาม เมนูนะครับ มีต้มข่าไก่นะครับ แล้วก็ผัดพริกแกงหมู สุดท้ายก็เป็นไข่เจียวง่าย ๆนะครับผม ก็ทางเราก็เป็นคนขี้ร้อนนะครับ พกพัดลมส่วนตัวมาด้วยนะครับ ตื่นเช้ามาในวันที่ สอง ในเวลาตีสามสิบห้านาทีนะครับ เพื่อรีบมาทำกับข้าวให้พี่ๆที่ต้องเดินขึ้นเขาในตอนเช้ามืดและมื้อเที่ยงของเรานั่นเองนะฮะ ค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับสำหรับต้นทางนะครับชันมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่จะมาก็เตรียมตัวให้พร้อมนะฮะเหนื่อยมากจริงๆ ตรงนี้จะเป็นจุดระหว่างทางก่อนที่จะขึ้นไปยังจุดชมวิวนะฮะก็จะเป็นเนินสลับหินนะครับผม ซึ่งค่อนข้างอันตรายนะครับผมก็แนะนำว่าให้เกาะๆเพื่อนกันไว้นะ ห้ามทิ้งกันนะ และรอบข้างก็เป็นวิวนะครับผมระหว่างทางซึ่งก็สวยงามตลอดเส้นเลยนะครับ เดินมาถึงยังจุดชมวิวนะครับ จุดนี้เป็นจุดไฮไลท์สำหรับที่นี่เลยนะ นอกจากดอยมะม่วงสามหมื่นที่ต้องขึ้นไปพิชิตนะฮะ ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวนะครับ ก็นั่งพักก่อนนะ เพราะว่าเราต้องไปอีกไกลเลยนะครับผม หลังจากพักเหนื่อยแล้วก็เดินกันต่อนะครับ มายังยอดหมื่นห้านะครับ ระหว่างนี้จะมีตาน้ำให้เราเติมน้ำนะครับ ก็รวบรวมขวดให้พี่ลูกหาเขาไปเติมให้เนาะ เพราะว่าเราต้องเดินไกลมันเหนื่อยนะครับ ต้องเติมน้ำให้เต็มขวดนะ ระหว่างทางนี้จะเป็นทางเป็นหินซะส่วนใหญ่นะครับ ก็จะใช้การปีนแทนการเดินแล้วนะฮะ ค่อนข้างอันตรายนะครับ ต้อง save save ตัวเองด้วยนะฮะ ค่อยๆไปทีละคนอย่างระมัดระวังนะครับผม ขึ้นมาถึงยอดหมื่นห้าก็จะเจอกับเสาสัญญาณนะครับ ซึ่งเศร้ามากเลยนะครับ ขึ้นมาข้างบนก็ไม่เจอวิวนะครับ เพราะว่าหมอกมันหนานะครับ เราก็เลยถือโอกาสนอนหลับไปสักแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อรอให้หมอกมันเปิดนะครับ สุดท้ายก็ไม่เปิดนะ เลยเดินออกมาอีกสักนิดนึงเพื่อมาเก็บวิวช่วงทางไปยังดอยมะม่วงสามหมื่นนะครับ เส้นทางนี้ค่อนข้างไกลนะครับ เราก็เลยตัดสินใจเดินลงมาจากยอดหมื่นห้านะครับ ลงมายังจุดชมวิวนะครับผม ก็เลยเจอฟ้าเปิดนะฮะดีใจมากแต่ก็เสียใจที่มันไม่เปิดตอนที่เราอยู่ข้างบนเนาะ อ่าเรามากินข้าวกลางวันกับวิวแบบนี้นะครับโหดีมากเลยครับ ด้านหน้าก็จะเห็นเป็นวิวเอ่อน้ำตกรูปหัวใจนะครับ นะหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จนะครับเป็นมื้อกลางวันเนาะก็ปวดท้องเลยกินแล้วปวดท้องเลยก็เลยต้องรีบเดินลงมานะครับก็บรรยากาศขาลงก็จะเป็นฟ้าโปร่งๆโล่งๆเห็นวิวนะครับ นี่นะครับผมมากับเพื่อนเราด้านหลังอีกคนนึงที่เหลือก็แยกย้ายกันเดินนะฮะต่างคนต่างปวดท้องเนาะ กลับมาถึงแคมป์ก็เอาสัมภาระเราไปไว้ที่แคมป์ให้เรียบร้อยนะครับพักร่างกายให้เย็นสักแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อ เตรียมตัวลงไปในน้ำตกเย็นๆนะครับไม่งั้นเราจะน็อกน้ำแน่นอนถ้าเราไม่พักให้เย็นนะครับก็มาอาบน้ำกันที่นี่นะครับผมน้ำตกสวยบรรยากาศดีน้ำเย็นเจี๊ยบสบายเลยหลังจากนั้นก็แวะมาทำกับข้าวเย็นกันนะครับ ก็นั่งกินข้าวกันเรียบร้อยตกดึกก็จะมีพี่ๆมาเล่นดนตรีให้ฟังไปฟังกันนะฮะ
เสียงเหมือนเกมตลับค้างอะ
พี่น้อยอยู่ไกลมาถึงห้วยปี
บุรี
ทุกโล
อืม
เราขอขอบคุณพี่น้องมากลา ชาก็รัฐทำบุญโดยกาสานี
ชาติก่อนเราเคย ล่องเคียง
เรามาพบกัน
เรียบร้อยนะครับสำหรับดนตรีสดที่พี่ๆแวะมาเล่นให้นะครับตื่นเช้ามาวันที่สามวันสุดท้ายก็เก็บแคมป์นะครับเดินทางกลับไปยังกรุงเทพกันนะครับก็เก็บบรรยากาศระหว่างทางขากลับมาให้ดูนะครับก็สวยทั้งขาไปทั้งขากลับนะครับแต่ว่าเช่นเคยครับทางเละเหมือนเดิมปลายทางก็จะมีน้ำให้ล้างนะฮะเป็นน้ำลำธารก็เสร็จแล้วครับขอบคุณที่แวะมาชมวิดีโอกันด้วยนะฮะฝากติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ